คือเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วมานี้เองอะก็วอแวอยากได้เครื่อง e-reader เครื่องใหญ่ๆ แล้วอยู่มาวันดีคืนดีก็อยากจะได้เครื่องเล็กๆ เอาไว้นอนอ่านบนเตียง ซึ่งกิเลสย่อมระงับด้วยการกดซื้อสิคะแม่รออะไร แล้วก็ขอต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะน้องคนนี้เลยอยากได้เล็กๆ ก็เล็กสมใจ อันนี้ก็คือสมชื่อนะคะ ชื่อว่า InkPalm5 ใช่ป่ะก็คือขนาดเท่าฝ่ามือเนี่ย เล็กๆ เท่าฝ่ามือแค่นี้เอง ถือมือเดียวอยู่เลย เล็กมากแล้วก็สั่งสีเขียวมานะคะเขามี2สี อันนี้คือแบบน่ารักมาก วันนี้ได้ลองนั่งใช้ดูมาทั้งวันแล้วไฟได้มาแต่เช้าเลย เดี๋ยวไฟจะมารีวิวให้ฟังแล้วกันนะคะ ว่าน้องจิ๋วคนนี้ใช้ดีหรือเปล่า น่าซื้อไหม แล้วก็มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลย
เดี๋ยวเรามา unbox ไปด้วยกันเลยนะคะ
กล่องเขาก็จะมาแบบมินิมอลเรียบง่ายแบบนี้นะ แล้วก็มีอุปกรณ์มาให้ก็แค่สายชาร์จอย่างเดียว
เครื่อง e-reader เครื่องนี้เป็นของยี่ห้อ Moaan นะคะ รุ่น InkPalm5
ไฟสั่งเป็นสีเขียวมานะ
เครื่องเล็กมากคือเล็กกว่า iPhone ที่ไฟใช้อยู่อะแล้วก็เบากว่าด้วย
เครื่องนี้ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 5.2 นิ้วนะคะ ความละเอียดอยู่ที่ 284 ppi
ดีไซน์ของเครื่องนี้เขาก็จะเรียบๆนะคะ วัสดุก็จะเป็นพลาสติกลื่นๆ หัวชาร์จจะเป็นแบบ Type C นะคะ
ส่วนด้านข้างเขาก็จะมีปุ่ม 3 ปุ่มนะคะ สีส้มก็จะเป็นปุ่ม power
ส่วนอีก 2 ปุ่มจะเป็นปุ่ม volume up down นะคะ แล้วก็สามารถใช้กดเปลี่ยนหน้าได้ด้วย เครื่องนี้เขาเป็น Android 8.1 นะคะ แต่ว่าไม่มี Google Play นะ แต่ว่าเราสามารถ install แอปผ่านไฟล์ APK ได้นะ
เมนูทุกสิ่งอย่างในเครื่องเป็นภาษาจีนหมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้ด้วย
คือเอาจริงๆ ถ้าอยากจะทำมันก็ทำได้แหละ แต่ว่ามันยุ่งยากมากๆเลยนะคะ ไฟก็เลยไม่ได้ทำ
เบื้องต้นไฟลงแอปเอาไว้ 2 แอปนะคะ อันนี้ก็คือ KO Reader
เอาไว้อ่านหนังสือ sideload ต่างๆนะ
เล่มนี้จะเป็นไฟล์ EPUB นะคะ
การแสดงผลโดยรวมก็เหมือนกับเครื่อง e-reader ทั่วไปนั่นแหละ
ถ้าเป็นไฟล์ EPUB ขนาดของตัวอักษรก็จะสามารถปรับให้เล็กใหญ่ได้
ปุ่มด้านข้างก็ใช้กดเปลี่ยนหน้าได้ด้วยนะ
ส่วนถ้าเป็นไฟล์ PDF เวลาอ่านแนวตั้งตัวหนังสือก็จะเล็กจิ๋วมากๆ
แต่เราก็สามารถตั้งค่าอ่านแนวนอนได้นะคะ พอพลิกเป็นแนวนอนแบบนี้ก็จะอ่านสบายตามากขึ้น
แต่ถ้าอยากให้ใหญ่กว่านี้เราก็สามารถตั้งค่าแบบ crop page ได้ มันก็จะเต็มหน้าจอแบบนี้เลย
มันสามารถ crop ได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะคะเผื่อว่าใครไม่ถนัดอ่านแนวนอน ถ้า crop page มาแบบนี้ก็จะทำให้ตัวอักษรใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ในส่วนของการอ่านมังงะนะ อันนี้เป็นไฟล์ PDF นะคะ ไฟก็รู้สึกว่ามันก็ไม่แย่นะ ภาพค่อนข้างคมชัดใช้ได้เลยนะคะ ตัวอักษรก็คืออ่านออกแหละ
แต่ถ้าเรื่องไหนที่มีคำบรรยายตัวอักษรเยอะๆ ตัวเล็กๆ นี่อาจจะมีปัญหานิดนึงก็อาจจะต้องอ่านแนวนอนแทนนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูการใช้งานของแอป MEB มั้งนะคะ ไฟล์ที่ไฟโหลดมาก็คือ MEB e-reader เลยนะคะพอ install แล้วก็ log in ใช้งานได้ปกติเลย
แต่ปัญหาหนึ่งที่ไฟเจอกับการใช้งานจากแอปนี้กับเครื่องนี้นะคะ ก็คือมันจะมีข้อความเนี้ยเด้งขึ้นมาอยู่เรื่อยๆเลย
คือข้อความนี้มันบอกว่าแอปเนี้ยถูกหยุดการใช้งานแต่พอเรากดไปส่วนอื่นของหน้าจอมันก็จะหายไปแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาอีกไฟลอง uninstall แล้วก็ install ใหม่ดูแล้วก็ไม่หายนะ มันก็แอบน่ารำคาญอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็โชคดีหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าเรากดเข้ามาอ่านหนังสือแล้วอะค่ะ ข้อความนั้นมันก็จะไม่เด้งขึ้นมาอีกเราก็สามารถอ่านหนังสือได้แบบยาวๆเลย ปุ่มด้านข้างของตัวเครื่องก็สามารถใช้กดเปลี่ยนหน้าสำหรับแอปนี้ได้เหมือนกันนะ หนังสือเล่มที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นไฟล์ EPUB นะคะ แน่นอนว่ามันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องขนาดของตัวอักษรอยู่แล้ว เดี๋ยวไฟจะลองเปิดหนังสือที่เป็นไฟล์ PDF ของแอปนี้ให้ดูด้วยนะคะ แน่นอนว่าตัวเล็กจิ๋ว
มากๆก็เหมือนแอป
แต่
KO Reader นะคะ MEB e-reader ก็สามารถตั้งค่าอ่านแนวนอนได้เหมือนกันก็ยังใช้ปุ่มข้างๆ
แล้ว
กดเลื่อนเปลี่ยนหน้าได้อีกด้วยเครื่องนี้มีไฟหน้าจอนะคะ
เครื่อง
สามารถปรับลดความสว่างได้ ปรับ warm light ได้ความคมชัด
ปรับ
contrast ก็ได้นะคะด้วยความที่เครื่องเนี้ยเป็น
เรา
flat screen ไฟก็เลยจะมาเปรียบเทียบกับ Kindle Paperwhite 5 ของไฟด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามันก็เป็น flat screen ทั้งคู่นะ หน้าจอของเครื่อง Inkpalm คือมีความ glossy มากๆ ฉะนั้นมันก็จะสะท้อนแสงวิบวับวิบวับในขณะที่หน้าจอของ
เลย
Kindle จะมีความด้านกว่านะคะ มันก็สะท้อนแสงเหมือนกันแต่ก็ไม่เยอะเท่าถามว่ามันเป็นอุปสรรคในการอ่านมากไหมก็ไม่นะเวลาที่อ่านนะเราก็นั่งอ่านเฉยๆเนอะป่ะเราก็ไม่ได้ใส่เครื่องไปมาให้มันเล่นแสงวิบวับอะ
แต่ เพราะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปข้อดีข้อเสียของน้องคนนี้กันนะคะ เดี๋ยวเริ่มที่ข้อดีก่อนเลยละกันนะ ข้อดีข้อแรกก็คือขนาดเล็กและน้ำหนักเบามากๆ เครื่องนี้เหมาะสำหรับการพกพาที่แท้จริงเลย คือมันสามารถที่จะใส่กระเป๋ากางเกง แล้วก็พาไปข้างนอกได้เลยนะสำหรับคุณผู้หญิงที่กระเป๋าเล็กๆอะไรเงี้ย ก็คือใส่ได้ไม่มีปัญหาแน่นอน ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเครื่องนี้นะคะ คือเขาเป็นระบบปฏิบัติการ Android ก็คือมันสามารถที่จะลงแอปต่างๆ ได้ คือต่อให้จะไม่มี Google Play ที่เราสามารถที่จะโหลดแอปได้โดยตรงนะ แต่มันก็สามารถที่จะใช้แบบ install APK อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน มันก็ไม่ได้ยุ่งยากมากแล้วเครื่องนี้ด้วยความที่มันขนาดเล็กมากๆอะราคามันก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เครื่องนี้ไฟได้มาแค่ประมาณแบบ 3,000 กว่าบาทเองอะในส่วนของข้อเสียนะคะ ข้อแรกเลยก็คือในเรื่องของภาษาเนี่ยแหละ คือระบบปฏิบัติการมันเป็นภาษาจีนทั้งเครื่องเลยอะไม่มีอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษเลย มันก็จะลำบากนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะลงให้มันเป็นภาษาอังกฤษมันก็มีวิธีทำได้นะ แต่ว่ามันยุ่งยากแบบมากๆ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 ข้อเสียข้อถัดมานะคะ ก็คือด้วยความที่หน้าจอมันแบบ glossy มากๆ เวลาที่เราอ่านอ่ะมันก็สะท้อนแสงค่อนข้างที่จะเยอะนะ มันก็จะไม่ได้สบายตาเท่ากับหน้าจอแบบด้านแบบเรียบของ e-reader รุ่นอื่นๆนะคะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรมาก คือฝ้ายอ่านอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าวันนี้ก็ไม่ได้รู้สึกแย่นะ ด้วยความที่มันเป็นหน้าจอ e-ink อะนะคะ คือมันถนอมสายตาอยู่แล้ว มันก็ค่อนข้างที่จะสบายตาก็อ่านได้ยาวๆ แล้วข้อเสียข้อสุดท้ายที่ฝ้ายรู้สึกก็คือมันเป็นเครื่องจากจีน มันเป็นเครื่องนอกอะเนาะ คือถ้าเกิดใครแจ็คพอตแล้วเครื่องมันมีปัญหาในเรื่องของการเคลมอะไรเงี้ย ก็อาจที่จะลำบากนิดนึง คือต่อให้ราคามันจะไม่ได้สูงมากอยู่ในหลัก 3,000 กว่าบาท แต่มันก็ยัง 3,000 กว่าบาทอะพอมันเสียขึ้นมาแล้วเราใช้งานมันไม่ได้อะมันก็เสียดายตังค์อะเนาะ เครื่องนี้เป็น e-reader ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะ แต่ว่าฝ้ายไม่เคยเห็นคนไทยเอามารีวิวจริงจังแบบนี้มาก่อนเลย ก็เลยตั้งใจที่จะทำวิดีโอนี้ขึ้นมา ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ